Pop Mart Collection ฉลองครบรอบ 14 ปี กิมมิกกิมใจอีกแล้ว หยินหยา
ยินหยาง
งหน้าเหมือนหนันนี้เวลาไม่พอใจที่เราไม่ให้ขนมเปียกอะเอ้ยแล้วอันนี้ใหญ่อะไรก่อน หรือว่าฐานของตัว
ติกเปล่า
secret 1 2 3ฮึบฮึบ
จูจ้ว
เดอร์มิดี้ Presents เจอกันหน้า gate 12 softpomz Fan Meet 2024 เปิดขายบัตรพร้อมกัน 12 ตุลาคมนี้ เวลา 12:12 น.เจอกันนะคะจวบจวบ เพราะทุกการ support คือแรงสำคัญ หากคอนเทนต์ของเรามีความหมายต่อทุกคน ช่วยสนับสนุนทีมซอฟปอม ผ่านการ donate ที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและการ support จากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยทำไมเธอมีบัตรเปิดอาร์ตทอย2ใบอะซอฟเธอมีทั้ง2ใบเลยเหรอเป็น
ใช่เป็นตัว secret ทั้งคู่ด้วยนี่บัตรรุ่นนี้หมดแล้วนะคะ เพราะบัตรรุ่นใหม่กำลังจะมาเร็วๆนี้ เย้
เอ้า แล้วถ้าอยากได้รุ่นเนี่ย
ก็หมดแล้วอะหมดคอลเลกชันแล้ว หมดแล้วจีจีหมดเกลี้ยงแบะเลย
มีใครปล่อยไหมฮะ
อ่ะลองหาดูอาจจะมีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อารมณ์ดีวันนี้นะคะ เพราะว่าเราจะมาแกะ unbox นี่เลยเด
โอ้เข้าเรื่องเร็วเลยเหรอ
นนี่คือ Pop Mart Collection ฉลองครบรอบ 14 ปี 14 ปีแล้วอะ
Pop Mart 14 ปี
Pop Mart 14 ปีแต่ว่าเพิ่งมาเข้าไทยน่าจะเพิ่งครบปีหนึ่งไหมถ้าเราจำไม่ผิดนะ ซึ่งในคราวนี้นะคะ ฉลองครบรอบ 14 ปีเนี่ย คอลเลกชันเขาก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าถ้าเหล่าตัวละครนะคะ ได้กลายเป็นปรมาจารย์ การต่อสู้จีนอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะต่อ ไม่น้องอ่ะร้องต่อดิมัน
อะไร อ๋อจะเอาเพลงต่อโจจริงใจสังโป
ใช่ มาร้องจริงๆวะ
จี วีนีกวาจี
เฮ้ยเดี๋ยวน้องอย่าเขย่าน้อง
จี ไม่ได้เขยาว
อย่าพลิกน้อง
ไม่เผ็ด
โอ้ย เราแกะเลยไหม
แกะครับเฮ้ยแกะเลยก็ไม่โดนดิแกะเลยมันก็ไม่โดนสิครับ
คือระหว่าง ครับอยาก อันนั้นมุกเหรอ
ใครๆเขาก็ชอบเล่นกันนะมุกเนี่ย
มุกไหน
แกะเลยก็ไม่โดนสิครับนี่เล่นทุกคลิปเลย
พูดกับใครอะจ๊ะ
เนี่ยนะกล้องนู้นชอบเนี่ย
ถ้า editor เขาไม่ได้ตัดกล้องนี้ใส่เธอก็เหงาเลยนะ editor เขาไม่ได้ตัดใส่กล้องนี้ กล้องไหนชอบนะ
กล้องนู้น
ตรงนี้เหรอเนี่ยตอนนี้กล้องหลักใช้อยู่
กล้องนี้ อย่างไรก็ดีนะฮะฝากติดตามบัตรเปิด Art Toy Collection ใหม่ใหม่แบบสับ
ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่าให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะบ้างก็พกไว้เพื่อความน่ารักบ้างก็พกแล้วแบบสมบุกสมบันจริงๆอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
ครับ ใช้จริง ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อ่ะแกะเสร็จแล้วถามจริงว่าปีนี้มันจะมีสักบล็อกไหมที่เราจะได้แบบว่าตัวหายากอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมมันกล่องมันดู เฮ้ยหรือเราต้องแบบ
หรือว่าต้องฝืน
ฝืนจริงๆเหรอ
เอา
อุ้ยมันไปลึกมากเลยอ่ะ
มันลึกมากจริงแต่ว่าถือว่าทำได้แล้วสำเร็จนะคะ
แต่ ก็ต้องทำอ่ะ
12 ตัวเราอะอยากได้ secret secret คือ Dimoo เหมือนหน้ากล่องเราเลยคิดว่าด้วยความเป็นเจ้าแม่หน้ากล่องแล้วเนี่ยบล็อกเนี่ยแหละ secret มันต้องเกิดกับเรา
อ่ะได้
แต่เราอยากได้ตัวขึ้นมือเป็น Cry Baby นะเพราะมันเป็นจิ้งจอก
มันจะอยากได้ทุกตัวเดี๋ยวดิสอบเฮ้ย
เฮ้ย
น่ารักจัง
เราเหรอ
ใช่ ถูกต้องเยี่ยมขนาดนั้นเลยแหละ
อะไรพูดอยู่คนเดียว
คุยกับสมองตัวเองละ อ๋อเราเพิ่งเห็นว่าแบบมัน parody พวกหนังกำลังภายในอ่ะ
parody ยังไงอ่ะ
อันนี้ไงหัวหน้าพรรคกยาจกไงมีไม้ตีหมาด้วยเคยดูไหม
ไม่เคย
มังกรหยกอ่ะ
ไม่เคย
เซียวเล่งนึ่งอ่ะ
ไม่เคยเลย
โอ้โห
ช่วงเวลานั้นตอนเขา on air เราออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านอยู่ อ่ะมาเราขอ Crybaby secret หรือปักกี้ขึ้นมือก่อนใน wave แรก
เธอต้องพูดถึงตัว
secret 1 2 3
อยากได้
secret ฉันจะไม่คุยกับใครเลยอ่ะอัญเชิญให้น้องอยู่ตรงนี้
โอเค
เฮ้ยเหมือนเป็นแขกรับเชิญคนที่3อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฮ้ยมี prop อ่ะ
กาวเขาแน่นมาก
เฮ้ยเปิดมาเจอ prop เลยอ่ะเราจะพยายามไม่มอง prop ไม่มอง prop
เมื่อตะกี้เหมือนซอฟร้องเพลงเลยไม่มองพบไม่มองพบเอาไปแซมดีกว่า
บูลลี่อ่ะจริงๆแล้วชาร์ปก็น่าจะเหมาะกับทั้งคอนี้นะ
ใช่ได้ตัวไหนก็ได้ดีใจหมดแหละแต่ว่าขอพี่
คือใครอ่ะ
Molly ก่อน
เหมือนฮาชิพูพูหรือเปล่ามันดูมีแบบ
ฮาจิบังปูนปูนเหรอ
แกะเลยละกันมันดูมีส่วนแง่งเยอะของเราอ่ะมันพรูพรีอ่ะมันพรูพรีมากเลยอ่ะ
พลูพลีแปลว่าอะไรฮาจิบังปูนปูนเหรอ
มัน แบบ เอาละนะ1 2 3ฮึบ ว้าวเอาดูดิมันพรูพรีไหมล่ะ
พลูพลีเป็น Maple Slayer นะครับ
จอมยุทธใบเมเปิลเนี่ยความพรูพรีซอฟหมายถึงสิ่งเนี้ยพรูพรี
ใบเมเปิล
get ไหมพรูพรีมันมีความ คูโบจริงน่ารักมากเลยนะมันสวยกว่าที่คิดมากๆเลยอะดูดิ detail ยิ่งทำยิ่งเวอร์นะเหมือนประสบการณ์ในอุตสาหกรรมก็ต้องให้เขาแล้วก็14 ปีอะดูดิ detail ดูดีมากอาจจะไม่ค่อยคุ้นตาสักหน่อยกับการที่คูโบเขามีหน้ามาแล้วมีผมเป็นแบบ
มีผม
เนาะปกติเราคุ้นชินกับความ skinhead มากกว่านะคะ
ใช่
อ่ะพี่ชับ ชาพี่ชับและ
ของเราใหญ่มากอะครับ
อะไรใหญ่ อะไรใหญ่
ใจ
ดี
ดี ดูกัน3 2 1ไป
ไม่เธอเอาตัวที่เราอยากได้ไป เหมือนเนสโกะเลยอ่ะเฮ้ย เหมือนเนสโกะนะดูดิ
เพราะเขาคือปีศาจจิ้งจอก
โอ้ ยมันเนซึโกะเลยโอ้จิ้งจกเก้าหางด้วยนี่เขามีพัดด้วยนะคะแต่แบบแวบหนึ่งที่เห็นนะให้ความรู้สึกเพราะว่า Powerpuff Girl but Chinese version เหมือนกันนะ
ตัวเขาใหญ่มาก
หนักไหมก็หนักอยู่นะ
หนักหนักอันนี้หนักเลยครับ
เฮ้ยชาร์ปเอาตัวที่เราอยากได้ไปแล้ว
ขออภัยด้วยนะ
อ่ะโอเค
โอเคไปต่อไปต่อ
1 2 3อุ้ยอันนี้เบามากเลยอะ
มอลลี่ขยี้ใจ
มอลลี่ต้องขึ้นมือเราแทนแล้วว่าล่ะ
เฮ้ย เธอจะแย่งเราไปทำไม
เธอแย่งใครเบบี้ไปจากเราเลย
เราไม่ได้ตั้งใจแย่งไหมล่ะ
เราว่าสังเกตตัวที่เบาๆนะในค่ายเนี้ยจะหนีไม่พ้นประมาณแบบดีมู่มอลลี่แบบตัวเปื่อยๆที่พ็อปไม่เยอะอ่ะอย่าเพิ่งหนีวิเคราะห์อยู่เราว่าสกอลน่าจะหนักนิดๆนางดูมีฐานนั่งดูมี prop Labubu ก็อาจจะเบาได้
ขอจับหน่อยได้ไหม
อ่ะเราขอสัมผัสหน่อย
อยากรู้ว่าอ้าวเท่ากัน
ไม่เธอหนักกว่านิดนึงของเราเบากว่านี้น่าจะสัก 0.014 กรัม
0.14 กรัมนะ
ใช่
จดไว้นะ
secret
Wanted คอนี้คือเขาอัดกาวแน่นมากเลย
เฮ้ยแต่กาวอันนี้เราไม่ค่อยแน่นนะเราแกะง่ายมากเลย
ทุกวันนี้กาวเราแน่นมากซอบ
ก็ดีนะเป็นคนแข็งแรงมั่นคงไงเธอต้องดีใจ
ขอบคุณมาก
เฮ้ยตัวดูเบาบางจริงด้วยอะเป็นไงเธออะ
มี prop
เราว่าทุกตัวน่าจะมี prop นะในคอเนี้ยเราแกะเลยนะหนึ่งสองสามแกะเลยฮะ ทำไมมีขนด้วยอะ
สวีทบีนไง
เฮ้ยเด
กากมะพร้าวแห้ง
นสวีทบีน
เฮ้ยสวีทบีนคือใครอันนี้ว้าว
เฮ้ยอันนี้ว้าวจริง
อ๋อหัวหน้าพรรคกยาจก
หัวหน้าพรรคกายาโจกเหรอ
คือเขาเป็นโรขอทานครับ
คือมองข้างนอกดูไม่ออกเลยนะว่าจะมีเส้นขนจริงๆเธอจับดูดิ
ผม ใส่แว็กด้วยนะ
เหมือนใส่แว็กเลยอะทุกคนก็ใส่หมวกน้องงี้
detail ดี
เด่นเด่น นี่หรอ เฮ้ยมันว้าวนะอุ้ยเนี่ยมีไม้ทงไม้เท้าประกอบแล้วน่ารักปะ
เขาเรียกไม้ตีสุนัข
ทำไมเรียกว่าไม้ตีสุนัขถ้าสุนัขก็เจ็บปะดิ เอาเหรอในเรื่องมันตีคนเหรอ
ใช่มันเอาไว้ตีคน ตัวต่อมาอ๋อรู้แล้วใคร
ใครเราว่าต้องเป็นฮิโรโนะแน่เลยถ้ายืนอะ เฮ้ย
ทำไมเธอรู้อ่ะ วันนี้ฮิโรโนะมากับธีมอะไรนะจองหวนปะนักพรตผู้โดดเดี่ยวเหรอ
อุ้ย พเนจร
พเนจรอยู่ใช่
เดินทางพเนจรหาความหมายชีวิตมีปรัชญามีความรู้เลยเรียกว่านักพรต
ประมาณนั้น อ๋อ
อุ้ยดูด
นักพริตท่านนี้น่ะเขาเป็นคนที่ศึกษากังฟูด้วย
หน้าเหมือนหนันนี้เวลาไม่พอใจที่เราไม่ให้ขนมเปียกอะ
ตามี layer
เข้าถึง signature Royal Custom Soft Power on Rock Beauty อร่อยมันตอบโจทย์เป็นอะไรที่หาความรู้สึกยังไม่ได้ต้องมาหาด้วยตัวท่านเองครับผมขอบพระคุณครับ
นี่แสดงให้ยืนบนนี้หรอ
ใช่
ยืนบนแผ่นคัมภีร์เนี่ยนะแต่มันดูมีความกังฟูจริงด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาเขียนว่าอะไรอะ
เขาเป็นนักพรตที่ศึกษากังฟู
ฮิโรโนคังฟูอินเคนซีนี่มีร่มแล้วก็ที่ม้วนคัมภีร์นะโอ้ย
กระบวยแล้วกัน คัมภีร์
detail แท้น่ะมาไปกันต่อ1 2 3
มอลลี่
อุ้ยดูหนักขึ้นนิดนึงอะเนี่ย
เฮ้ยแน่น
แกะดูแล้วกัน1 2 3 secret
อยากได้
อยากได้ secret สักตัวจาก Pop Mart เนี่ยมันจะอุ๊ย ไม่ใช่ secret ก็เป็นตัวที่รู้สึกว่าจะภูมิใจมากถ้าจุ่มแล้วได้นะคะเอ๊ะหรือว่าผิดคน แต่จากสัญชาตญาณแวบแรกแอบคิด อ้าว เราคิดว่า Skullpanda อยู่ที่เรา ไปอยู่ที่เธอได้ไงอะ
อยู่ที่เธอแล้ว
เอ้ยแล้วอันนี้ใหญ่อะไรก่อน ทุกคนดูดิ
กลมๆหรอ
เป็นกระด้งเลยอะใหญ่มาก
หรือว่าเป็นแค่ฐานพลาสติกเปล่า
หรือว่าฐานของตัว secret
อ๋อรู้แล้วซอฟ
ไหนเธอรู้ว่าตัวอะไร
เป็นฮาจิบังปูนปูนไง
ไม่ใช่ ไม่มีแหลมๆด้วย กลมๆแล้วมันเหมือนมีพลังคลื่นขึ้นไปอะเนี่ยเหมือนฐานนี้เลยเธอ
ใช่หรอ
จริงจับดู มันฐาน secret เลย
ไอเนี่ยเหรอ
เออ มันเหมือนหมวกแต่ว่าไม่มีหูอะไรยื่นออกมาแล้วว่ามันเหมือนฐานไหม
จริงด้วยทุกคน
เฮ้ยมีปลายแหลมข้างบนด้วย
Oh my god. เฮ้ยนิ่มนะ
เฮ้ยมันเป็นตัวกันกระแทกแน่นอน
นี่
ตาตื่นเลย จริงเปล่าจริงเปล่า
นี่คือจดไว้เลยนะบันทึกประวัติศาสตร์
เดี๋ยวอย่าเพิ่งบันทึกแกะก่อน แกะมาไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวมันลบบันทึกไม่ทัน
พิมพ์ไว้ก่อนพิมพ์ในช่อง
เอาไอเดียจะไม่ถูกอะเธอ
พิมพ์ในช่องคอมเมนต์ไว้ทุกคน
เราควรจะส่องในกล่องก่อนหรือว่าอย่านะ
ไม่ อย่า
อย่าดูก่อนด้วย
ไม่ต้องดู
เฮ้ย
พิมพ์รอไว้นะในช่องคอมเมนต์แฮชแท็กคนไทยคนแรก
ตอนแรก ไม่ใช่คนแรกคนไทยเขาได้ secret กันไปค่อนประเทศแล้ว มีซอฟเนี่ยไม่ได้สักที
เดี๋ยวก่อนคนไทยคนแรกที่ชื่อซอฟ
โอ้ย
ผมสั้น
พอเธอ
เธ
อะไร
อคลำตรงกลาง มันมีเส้นน้ำไหม
มีนะ
มีเส้นน้ำจริง
เธอมันมีเส้นน้ำเธอจับนี่ตรงนี้เลยนี่เส้นน้ำไหม
เฮ้ย
เธอมันมีเส้นน้ำคือ
มันมีเส้นน้ำอ่ะ
คุณผู้ชมคะจังหวะเนี้ยซอฟรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสำเร็จแล้วในหน้าที่การงานนะ 99% มันต้องใช่แล้วอะคือถ้าเปิดมาแล้วมันไม่ใช่อะปิดคลิปเลย
อ้าว แล้วคนดูกินกำลังกินข้าวอยู่
ปิดคลิปเลย
จบแล้วพี่
หรือว่าอันเนี้ยเราเก็บไว้ก่อนไหมอย่าเพิ่งแกะที่เหลือกันอันนี้ไม่อันสุดท้ายไง
จริงเหรอ
คือถ้าแกะแล้ว เอาไงดีทุกคนจะแกะเลยไหมหรือยังไงเนี่ยเออแกะของไม่ชาร์ปก่อน
ดูสเกลกันนะครับทุกคน
นั่งไม่สุขค่ะนั่งไม่สุขค่ะ
1 2 3
แต่เธอก็มือดีเนาะอุ้ยคนนี้เขาเท่ทุกงานเลยอ่ะทุกคนดูดิมีกิมมิกกิมใจอีกแล้ว
อันนี้ คือเขามี
เปิดไฟได้
เปิดไฟ
ไฟติดนี่ติดไฟแล้ว
คือน้องวันนี้มาในธีมของเรื่องนักรบผีเสื้อ
น้องสวยมากจริงอะเธอเกิดเป็น Skullpanda คือตัวมัมตลอด
ครับ จริงๆน้องมีหมวกเป็นถาดสังกะสีด้วยนะ โคตรแย่เลยวะ
จริงๆหมวกน้องสวยมากนะแต่ว่าถ้าพูดภาษาถาสังกะสีปุ๊บให้ feel แบบ
เอาเป็นว่าข้ามมันไปก็ได้ <laughs> มันอยู่ด้วยการที่มันเป็นแค่เดือยอ่ะมันเป็นแค่เดือยรูป
มันเป็นแบบร่องที่บล็อกกันได้พอดี
บล็อกกันเสร็จปุ๊บ
บางเบา
บางเบาที่ไม่ได้ใส่เข้าไปเป็นตุ่มด้วยถ้าเอ็น
มันก็หลุด เอ้า
เอ้า
เดลี่ควีนเฉยเลย
จืดจืด
จะทำไงดีถ้าเราได้ secret อะ
วางไว้ก่อนไหม
ไอเนี่ยเหรอ
เก็บไว้สุดท้ายไง
แกะไปเลย
แกะเลยเหรอ
มันรู้แล้วรู้รอดพร้อมกันเลยนะ
ใส่พร้อมกันเลยเหรอ
1 2 3ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยทุกคนนี่คือตัวแรกเลยที่เจอ secret
แฮชแท็ก คนไทยคนแรกที่ได้ secret ในช่องซอฟปอมที่มาจากค่าย Pop Mart
แล้วเราเคยเจอแต่หน้ากล่องนะคะ อันนี้เดี๋ยวเป็นนิมิตใหม่จริงๆเป็นนิมิตจริงๆด้วยเลย
ของขวัญ
โอ้ย
เป็นของขวัญเลย
เวียนกันชมผัดกันชมนะดูดิสวยอ่ะ
เป็นเขาเรียกเขามาเป็นชื่ออะไรนะครับ
นี่ไง อย่างที่เราบอกไงว่าเราเจ้าแม่หน้ากล่องใช่ปะแล้วคอเนี้ยก็คือแบบตัว secret คล้ายตัวหน้ากล่องฉันเลยมีวาสนากับเขานะคะนี่คืออะไรนักรบสายน้ำเนี้ยหรอ
ไม่ใช่เขาผู้ควบคุมน้ำครับ
ผู้ควบคุมน้ำ
Water Manipulator ก็คือ นั่งสมาธิจนเข้าถึงจิตวิญญาณของน้ำได้
ของธรรมชาติแล้วก็ควบคุมสรรพสิ่งได้เงี้ยหรอ
โคตรสวยเลยอะมีพ็อปปะ
อุ้ยไหนขอ ดูไม่มี prop นั่นนะครบแล้วนี่คือบัตรนะคะ
ชิโร่ เฮ้ยวันนี้ซอฟมาว่ะ
มีความสุขและ2 ปี ทุกคนแล้วเราเคยแบบปฏิญาณตนเอาไว้ปลายปีที่แล้วว่าปี 2024 ซอฟจะต้องได้เฮ้ยฉันพูดว่าฉันต้องได้ secret บ้างอะเป็นแบบ Skullpanda Dimoo อะไรอย่างงี้ปะ secret Dimoo Skullpanda อะไรอย่างเงี้ยแบบ Molly อะไรอย่างเงี้ย Finding Unicorn อะไรอย่างเงี้ยอยากแบบชนะได้ด้วยมือเราอะ get ปะใช่สำเร็จตามที่
เฮ้ยเธอ manifest สำเร็จแล้วซอฟ
อ่ะต่อมีความสุขแหละเอาทีนี้แสดงว่ามันต้องมีหนึ่งตัวที่ไม่อยู่ในนี้นะเธอ
ซอฟยามาชิ
ไม่เราจะถามว่าตัวไหนแต่ต้องเลือกว่าเขาไม่อยู่ในนี้เธออยากให้เป็นตัวไหนเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเปิดทั้งหมดไม่เจอมอลลี่ทำไงอะ
ซอฟอย่าตัดออกตัดออกเลยเมื่อกี้ไม่ใส่
อาจจะเป็นดีมูก็ได้จะได้ดีมู2ตัวเราก็ happy นะ จุ่มต่อเลยดีกว่า1 2 3ชึบได้
ขอเบิกเครื่องชั่งน้ำหนัก
อุ้ยหนักอยู่นะแต่เด่นของเราอันนี้เท่าไหร่อ่ะ135 กรัม
เราว่าเราหนักกว่า
97อันนี้หนักกว่าจริงๆ
หนักจริงด้วย
ใช่ไหมหนักกว่าเราว่าตัวนี้เป็นไปได้นะว่าจะเป็นพิโนเจลลี่อย่างที่บอกว่าพิโนเจลลี่ชอบตัวหนักๆอยู่แล้วนะอยากได้ตัวที่อยากได้จริงๆคือ
นะครับ อยากได้
secret ก็ได้แล้วอะค่ะคือแบบเริ่มมีดวงอะไรกับเขาบ้างอะนะคะ เฮ้ยมีพ็อปอะพ็อปมาอีกแล้วเฮ้ยพิโนจิลลี่จริงด้วยคิดถูกจริงๆว่าแบบพิโนจิลลี่มักจะตัวหนัก1 2 3เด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  เท่มากแล้วมีนี่อะไรอะเหมือนเบเบดเลยอะพลังสถานฟ้า ปิ้ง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 
เออจริงด้วยว่ะมาในธีมของนักรบแห่งจันทรา
นักรบแห่งจันทรา ไม่เท่อะถ้าอยู่ข้างบนนี้กลายเป็นกระปะเลยนะทุกคน
เฮ้ย ซอฟ
อะไรหรอ secret อีกตัวหรอ
มันคือสิ่งที่ซอฟพูดไว้
น่าจะทำประวัติศาสตร์ด้วยการเปิดแล้วเจอ secret 2ตัวในบล็อกเดียวเลยหรอ
ทำเป็นเล่นเพราะว่านี่ก็คือ
นี่ก็คือ ตัวหน้ากล่องสมพรปากมากเวอร์
ได้ดีมู่2ตัว
แล้วประเด็นคืออันเนี้ยนี่คือเทพอมตะนะคะเท่มากเนี่ยดีมู่เห็นไหมสายเบาเราบอกแล้วมีอะไรหรอ โอ้โหสายเบาแต่อันเนี้ยไม่ค่อยเบาเท่าไหร่นะ
มันทำไมมันต้องใหญ่ขนาดนั้นวะ
ตัวที่ซอฟอยากได้มาครบอยู่นะซอฟบอกซอฟอยากได้หน้ากล่องอยากได้ดีมู่อยากได้สเกลอยากได้ไคเบบี้ได้ secret คุ้มละ ยกบล็อกเนี่ย
แล้วซอฟก็มาพูด
แล้วยกบล็อกครั้งเดียวด้วยอะแต่ Molly ได้แน่นอน
ตัดเรา
Molly ได้แน่นอนแต่เธอแย่งเราไป2ตัวแล้วนะ เอาเหลือ4กล่องค่ะ Molly น่าจะเบาๆเหลือตัวเบาบ้างไหม100 กรัมถ้วน144 กรัม102 กรัม123 กรัมอันนี้นะอันนี้น่าจะ Molly อันนี้น่าจะลาบูบูคนนี้อาจจะฮาชิปูปูคนนี้อาจจะซิก้าแล้วว่าปักกี้อาจจะไม่ได้ ปักกี้เปิดเรียงเลย
Molly เลย
Molly เลยงั้นเราเปิดลาบูบูเลย
อยากได้
อยากได้ อันนี้เป็นการคาดคะเนเฉยๆนะทุกคนเราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะใช่อย่างที่เราพูดหรือเปล่านะครับ
เฮ้
เฮ้
โอ้
อะไรอ่ะ
เธอเคยได้ยินเพลงนี้ไหมในยุทธจักรเนี่ยลาบูลาบู
จริงเหรอ และอันนี้จะบอกว่านี่คือฮาชิปูปูจ้ะเด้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  อุ้ยสวยนะฮาชิปูปู นี่คือนักปราชญ์นกกระเรียนกิ้วกิ้วจริงๆนี่ไม่ใช่ผ้าด้วยนะนี่คือตำรับไม่ใช่ตำรับดิไอตำราดูดีการลงสีข้างหลังคือเท่มากมีน้ำด้วยนี่น่ารักมาก
ภาษาสอง ตำรา จริงตามอลาบูลาบูแต่ว่าวันนี้เขามาในธีมของ
ของ
นักดาบพเนจร
โอ้ยเป็นตาแบบเวอร์ชั่นใหม่นะเธอดูดิตาสวยมากเวอร์ ใช่เขาขี่ดาบ
โคตรเท่เลยอ่ะ
จริง detail ดีมากดูสิเฮ้ยเหลือ2กล่องที่หนักมากเลยนะคือตามความน่าจะเป็นแล้วว่า Molly เขาดูเบานะ มันไม่ใช่ความผิดเราไหมล่ะ
ยังไงเราก็จะเชื่ออยู่ดีเพราะเรามีจิตดลบันดาล Molly ครับมอลลี่
ซิก้าเฮ้ยปรากฏ Molly ตัวหนักสุดจะมีคำถามมาว่าหนักอะไร หนักซองเหรอหรือว่าน้องหนักตรงเปียผม ก็เนี่ยซิก้านะ
ซิก้าต้องตัวม้วนๆกลมๆไหม เอ้าสงสัยครับพี่ อะไร
อย่างนั้นเราก็ได้ตัวที่อยากได้ขึ้นมือเรา ปักกี้อยู่กับเรา
เอาปะโท
ของเธอ มีจุกนี้ไหม จุกนี้หรือว่าเขาเป็นอย่างนี้
ดูจากไซส์อะดูจากไซส์
ดูกลมอยู่นะ ไม่ใช่ความผิดเรา
ไม่ได้บอกอะไรเลยมองหน้าเฉยๆ
อ๋อเหรอ
มีสองหัวด้วยเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมสองอันใช่ไหม
เนี่ยหัวใหญ่มาก
อย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวพี่ชาไปตามหาเองแล้วกันเพราะนี่ก็คือ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
อะไรเนี่ยซิกเกอร์จริงๆความหมายดีมากนะ
ใช่
มันคือหยินหยา
หยินหยาง
ง อุ้ยเนี่ย
เรียกว่าเป็น symbol ในหนังกำลังภายในนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ
แบบถ้าพูดถึงปริมาณจีนเลย
ลัทธิเต๋า ปรมาจารย์
ปรมาจารย์จีนอะไรอย่างเงี้ย
จีนเป็นเรื่องที่มาด้วยกัน
ใช่เอาละนะ 1 2 3 เจเดนหู
ครับสวยสวย โอ้สวยที่คิดเลยนะเนี่ย
ปักกี้สวยกว่าที่คิดมากนักเดินทางแห่งความสงบสุข
เชโด
เธอสวยมากเวอร์ดูดิไม่ผิดหวังเลยที่เราอยากได้ปักกี้อะเหมือนลายามากใช่ โอ้ detail ดีนะแต่หนักมากอะ
ขอโชว์สักใกล้ครับกลัวคนไม่เห็น
อ๋อ
detail เมื่อกี้เราพูดเร็วไป
ได้ มองด้านไหนก็ได้ด้วยเนาะ
ใช่แต่ว่า gesture ของเขาคือการวางนอน แบบวางนอนบนพื้นนะฮะสวยสวย
อันนี้หนักอะไรก่อนเธอจ้ะมันตันมากเลยอะความหนักคือหนักจริงๆแทบจะหนักที่สุดในบล็อกละมั้งแล้วซองกันความชื้นเขาน้อยมากนะเพราะฉะนั้น
เฮ้ย
ถ้าใครอยากได้ปักกี้ก็หนักมากๆนะคะ
สไตล์เขาเหมือนดินน้ำมันเลยชอบชอบ
เหมือนรายาเลยอะอุ้ยเรียกได้ว่าเป็น EP ที่แบบดุเดือดนะ
EP
มันแบบ
ประวัติศาสตร์แล้วกัน
โอ้ซึ่งตัวที่ชาร์ปอยากได้ Molly เขาเป็นตัวแทนปรมาจารย์หมัดเมากระจูอย่างนี้ชาร์ปอยากฝากอะไรถึง Molly ไหมคะ
ไม่รู้จะมีร้านไหนที่ยังขายอยู่นะครับก็ถ้ามีก็ แจ้งพิกัดได้นะฮะเอาในกรุงเทพนะครับ
คือจริงถ้ากล่องมันยาวอีกนิดนึง Molly ก็มาด้วยแล้วแหละแต่มัน
โซไม่ต้องพูดปลอบใจเรา
เอ้า
ไม่เป็นไร
จะต้องการอะไรคะตอนนี้อยากให้ปอกอยากให้อยู่ข้างๆหรืออยากได้แบบไหนคะ
โอ้ย
เรียกได้ว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากเพราะว่าฉันได้ secret นะคะ นี่ นอกจากการได้ secret มีอีกเรื่องดีๆเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้นะคะงาน softpomz Fan Meet ปี 2024 เจอกันที่หน้า gate 12 วันนี้เปิดขายบัตรวันแรกแล้วนะคะใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้เนี่ยเราอยากมาเจอกันมาจอยด้วยกัน1ปีมีครั้งเดียวก็อย่าลืมไปจับจองที่นั่งนะคะกดได้ที่ตรงนี้เลยค่ะสแกนได้นะสแกนเดี๋ยวเราแปะ QR code ไว้ได้นะคะส่วนสิทธิพิเศษต่างๆมากมายรายละเอียดมีอะไรนั้นก็กดเข้าไปดูที่ลิงก์ได้เลยเช่นกันค่ะ
ครับ
หวังว่าจะได้เจอจ๊วบๆที่งานเจอกันนะ gate 12 ทุกคนนะคะแล้วเจอกันนะ
รอที่หน้าเกตนะ